สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วเราพาไปดูวิธีการดูแลกล้วยไม้ในช่วงอากาศร้อนจัดนะครับ ผ่านไปไม่นานเราเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ หน้าฝนก็มาพร้อมโรคอีกแบบหนึ่งของกล้วยไม้นะครับ ช่วงนี้ฝนเยอะตามพยากรณ์อากาศภูมิภาคของเราเข้าสู่ช่วงลานีญาหน้าฝนก็จะมีฝนชุก กว่าปีก่อนๆ เนื่องจากมีความชื้นสูง แสงแดดที่ได้รับต่อวันก็น้อยลงนะครับ โดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลหวายที่เป็นแบบแตกกอนะครับที่อยู่ในวัสดุปลูกอย่างเช่นกาบมะพร้าว พวกนี้ก็จะมีโรคที่มากับหน้าฝนได้ง่ายกว่ากล้วยไม้ประเภทล่าอากาศอย่างเช่นแวนด้าหรือมอคคาร่านะครับ เพราะว่ากล้วยไม้ล่าอากาศเนี่ยเราก็จะแขวนไว้ ความชื้นที่มากขึ้นในแต่ละวันก็ไม่ได้มีผลกระทบมากนะครับ เนื่องจากน้ำความชื้นก็ไหลผ่านต้นกล้วยไม้ลงไป แต่กล้วยไม้ที่เราปลูกไว้ในวัสดุปลูกเช่นกล้วยไม้หวาย พวกนี้จะได้รับผลกระทบครับ โรคที่มากับฝนสำหรับกล้วยไม้นะครับ ก็จะเป็นจำพวกโรคเน่าโรคเน่าแล้วก็เชื้อราครับ เชื้อราครับ โรคเน่าก็อย่างเช่น เน่ายอด เน่าไส้นะครับ หรือว่าเน่าเละจากแบคทีเรียที่ใบจะมี เหมือนหยดน้ำบวมๆขึ้นมาสีน้ำตาลนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากความร้อนความชื้นในช่วงหน้าฝนนะครับ หรือแม้แต่เชื้อรา เชื้อราเองก็จะเพาะพันธุ์อยู่ใต้ใบ มีราหลายชนิดมากนะครับในภูมิภาคของเรารวมถึงในประเทศไทย การที่เกิดเชื้อราใต้ใบนะครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็จะส่งผลให้ต้นกล้วยไม้ ตายหรือว่าโทรมลงได้ครับ โรคกล้วยไม้ในช่วงหน้าฝนนะครับ สามารถเกิดได้กับทุกส่วนของต้นกล้วยไม้เลยครับ ตั้งแต่ลำต้น ใบ ราก รวมถึงช่อดอก ยอดด้วยนะครับ ด้วยความที่โรคพวกนี้เกิดจากแบคทีเรียและเชื้อราเป็นหลักนะครับทำให้แพร่กระจายได้ง่ายครับ สามารถแพร่กระจายได้ตั้งแต่ลมพัด น้ำที่เราลดต้นกล้วยไม้แล้วกระเด็นไป หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่เราใช้ตัดแต่งต้นกล้วยไม้นะครับ ถ้าเราไปตัดโดนส่วนที่มีสปอร์ของเชื้อราหรือแบคทีเรียอยู่นะครับ แล้วเรานำไปตัดของต้นใหม่ ต้นใหม่ก็อาจจะติดสปอร์เชื้อราของสิ่งที่เราไม่ต้องการ หรือว่าเชื้อโรคเข้าไปสู่ต้นใหม่ได้ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าใจเทคนิคการดูแลต้นกล้วยไม้ในช่วงหน้าฝนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเชื้อราแบคทีเรียเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ให้ลองสมมุติง่ายๆเหมือนเราเพาะเห็ดนะครับ เห็ดจะอยู่ในสภาวะที่ชื้น อับ แล้วก็มืดนะครับ เราจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงต้นกล้วยไม้ไม่ให้อยู่ในสภาวะแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสภาวะแบบนั้นเหมาะสำหรับการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียมากนะครับ ความชื้นที่สูง อากาศที่ไม่ถ่ายเท แล้วก็แสงแดดที่ส่องถึงน้อยครับ เราก็จะต้องทำให้กล้วยไม้แล้วก็วัสดุปลูกของกล้วยไม้ของเราแห้งก่อนเข้าสู่ช่วงกลางคืนหรือช่วงที่ไม่มีแสงแดดครับวันนี้จะพามารู้จักกับการดูแลกล้วยไม้ในช่วงหน้าฝนแบบไม่ใช้เคมีกันครับ ก็มีสามข้อนะครับ ก็คือย้ายแบ่งเปลี่ยนครับ อย่างแรกนะครับ ย้ายคือย้ายกล้วยไม้ไปอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดี ไถ้าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ต้นกล้วยไม้ของเราเปียกชื้น เข้าช่วงกลางคืนนะครับ เราจำเป็นจะต้องย้ายกล้วยไม้ไปอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ แบ่งก็คือแบ่งกอ ถ้ากอแน่นเกินไปแล้วก็แบ่งแยกออกมานะครับ เพื่อให้ไม่เป็นที่สะสมเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ถ้าเราเจอโรคเน่าหรือว่าเชื้อราขึ้นบนใบกล้วยไม้นะครับ เราจำเป็นจะต้องตัดลำที่เน่าหรือใบที่ขึ้นเชื้อราออกทันทีนะครับ ถ้าเป็นไปได้นำไปเผาทำลายให้ไกลจากต้นกล้วยไม้ที่สุด เพื่อไม่ให้สปอร์กระจายไปสู่ต้นอื่นนะครับ ต้นกล้วยไม้ของเราก็ปลอดภัยจากโรคเน่า เชื้อราจากความชื้นในช่วงหน้าฝนได้ครับ ส่วนเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ ถ้าสิ่งที่เราใช้อยู่อย่างเช่นกาบมะพร้าวชื้นมากเกินไปหน้าฝน เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นถ่านหุงต้มในการปลูกได้ครับ ถ้าเราใช้กาบมะพร้าวอยู่ กาบมะพร้าวมีข้อดีในช่วงอากาศแห้งแล้งนะครับ กาบมะพร้าวเก็บความชื้นได้ดีมาก แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเรายังปลูกด้วยกาบมะพร้าวอยู่ แล้วกาบมะพร้าวชื้นหรือเปียก แล้วเข้าสู่ช่วงกลางคืน กาบมะพร้าวเนี่ยครับจะเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อรานะครับ ทั้งความชื้นในกาบมะพร้าว แสงแดดที่มืด อุณหภูมิที่เหมาะสม เชื้อราก็จะเติบโตในกาบมะพร้าวได้ดีเลยครับ แต่ถ้าหากเราทำเทคนิคทั้งหมดนี้แล้ว ยังไม่สามารถจัดการกับเชื้อราหรือโรคเน่าได้นะครับ เราก็สามารถใช้ยาเชื้อราเข้ามาช่วยเสริมได้ครับ แต่ทั้งนี้ก็เป็นเทคนิคที่จะพามาแนะนำให้รู้ว่าเราดูแลกล้วยไม้ได้ยังไง โดยไม่ต้องใช้เคมีครับ